เมาส์เกมมิ่งไร้สายสเปคสูงตอบสนองไวน้ำหนักเบาในราคา 2,000 ถ้ากำลังมองหาเมาส์เกมมิ่งที่มีน้ำหนักเบา แต่ว่าประสิทธิภาพเหนือระดับการแข่งขันนะคะ การตอบสนองก็เร็วค่ะ ทุกการขยับเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงยังไม่มีการ delay ให้เสียจังหวะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ Rapoo VT2 MAX นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสาย FPS โดยเฉพาะ น้ำหนักแค่ 53 กรัมนะคะ ตัวนี้เขารองรับ Polling Rate 8K ค่ะ ทั้งแบบไร้สายแล้วก็มีสายนะคะ ส่วนค่า DPI เนี่ยปรับได้สูงสุดถึง 45,000 เลยค่ะ ใช้เซ็นเซอร์ระดับโปรนะคะ ชิปประมวลผลของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยแหละ รวมไปถึงทั้งความเร็วแล้วก็การควบคุมของเขาเนี่ยแม่นยำมากๆ รู้สึกได้ทันทีที่ใช้งานค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะก็จะมีความเรียบเท่โดดเด่น แล้วก็จับถนัดมือค่ะ ตัวนี้เขาออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ด้วยนะคะ เป็นทรงสมมาตรนั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมาส์เกมมิ่งนะคะ ที่ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้งแบบมีสายและก็ไร้สายค่ะ ตัวนี้น้ำหนักเบามากแค่ 53 กรัมเท่านั้นนะคะ ในส่วนของขนาดเนี่ยก็จะเป็น 126 คูณ 63 ก็คูณ 40 มิลนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ โครงสร้างของเขาเนี่ยจะมีความแน่นแข็งแรงแล้วก็พรีเมียมนะคะ ไม่มีความกองแก๊งหรือว่างานประกอบหลวมเลยค่ะ จับแล้วเนี่ยก็จะมีความคล่องมากๆเลยนะคะ พอเรากดไปเนี่ยเสียงกดของเขาจะมีความชัดกดแล้วรู้สึกได้ถึงความมั่นใจ รวมไปถึงตัวนี้นะคะ สามารถเล่นได้นานๆ ไม่มีล้ามือแน่นอน ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะคะ แต่ตัวที่อยู่กับครีมเนี่ยก็จะเป็นสีแดงค่ะ ซึ่งมันสวยแล้วก็เด่นมากๆเลยนะคะ พอวางบนโต๊ะเด่นสุดๆ ปุ่มใช้งานด้านบนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ปุ่มนะคะ ก็จะเป็นปุ่มคลิกซ้ายขวาค่ะ มีปุ่ม scroll เมาส์แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลด DPI ส่วนด้านซ้ายของตัวเมาส์นะคะเขาก็จะมีคำว่า Max เล็กๆ อยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มทั้งหมด 2 ปุ่มนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราได้เลย ส่วนด้านล่างของตัวเมาส์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 ปุ่มค่ะ ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด 1 ปุ่มนะคะ แล้วก็เป็นตัวปรับการเชื่อมต่ออีก 1 ปุ่มที่เป็นสีม่วงนะคะ รวมไปถึงเขายังมีที่เก็บ USB receiver ด้วยที่เป็นแบบแม่เหล็กนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมาส์ feet สีขาวใต้ตัวเมาส์ค่ะ อย่างเมาส์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟแสดงสถานะ 2 จุดด้วยกันค่ะ จุดแรกนะคะก็จะอยู่ที่ USB receiver ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะถูกซ่อนอยู่ค่ะ ระหว่างตัวคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานั่นเอง ซึ่งจะเป็นไฟแสดงสถานะตอนเปิดใช้งาน มาดูถึงกล่องที่เขาเอามาให้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวคิมจะเปิดมาให้ดูพร้อมๆกันเลย พอเปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอกับแบบนี้เลยค่ะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวเมาส์นะคะ สีแดงเด่นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น USB receiver ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสาย USB สำหรับเมาส์เอาไว้ชาร์จหรือว่าเชื่อมต่อกับเมาส์ก็ได้ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นยางกันลื่นค่ะ รวมกับอันนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ feet นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยพอแกะกล่องมาก็พร้อมใช้งานเลยค่ะ เมาส์ตัวนี้นะคะก็จะใช้เซ็นเซอร์เป็น PAW3950 รองรับความเร็ว 750 IPS หรือว่า 750 นิ้วต่อวินาทีค่ะ ในการเร่งความเร็วก็ได้ถึง 50G เลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะใช้ชิปเป็น Nordic 54 Series ค่ะ ช่วยให้การทำงานมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบสนองได้เร็วขึ้นค่ะ แบตเตอรี่นะคะให้มา 800 มิลลิแอมป์ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขารองรับการชาร์จแบบไร้สายบนแท่นชาร์จด้วย แต่ว่าในกล่องเนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะ เพื่อนๆจะต้องหาซื้อเองนะคะ โดยรวมเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานได้นานและก็สะดวกสุดๆค่ะ รุ่นนี้เขามี web driver มาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งค่าเมาส์ต่างๆ ผ่านทางเว็บได้เลยค่ะ และสามารถปรับค่า DPI ได้ตั้งแต่ 10 ถึง 45,000 DPI เลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าเราจะใช้งานสายไหนเนี่ยเราก็สามารถปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราได้เลยค่ะ เขามาพร้อมเทคโนโลยี V-Pulse Wireless Gaming นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้สัญญาณเสถียรแล้วก็ลดการ delay ด้วยนะคะ จุดเด่นหลักเลยนะคะ ก็คือเขารองรับ Polling Rate ที่ 8K ทั้งแบบไร้สายผ่าน dongle เมาส์แล้วก็แบบมีสายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเหมาะกับเกมที่ใช้ความเร็วนั่นเอง ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกเลยค่ะก็คือเชื่อมต่อผ่าน USB receiver นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะเสียบสายเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อแบบเสียบสายตรงได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะ ทั้งการทำงานหรือว่าเล่นเกมก็ตอบโจทย์สุดๆครีมสรุปให้เลยนะคะว่าเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์เกมมิ่งที่ให้ประสิทธิภาพระดับโปรเลยค่ะ ตัวนี้น้ำหนักเบาตอบสนองไวนะคะ รองรับ 8K ทั้งแบบมีสายและก็ไร้สายด้วยค่ะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ก็เป็นระดับท็อปเลยนะ ซึ่งใครนะคะที่สนใจหรือว่าอยากได้เมาส์เรือธงแต่ไม่อยากจ่ายแพง เมาส์ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มและก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจเมาส์ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,090 บาท รับประกันให้เลย 2 ปีค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 บริการส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ